มีเพื่อนคนเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานก็อาจจะตั้งใจอย่างหนึ่งคนมองมองไปอีกอย่างหนึ่ง แล้วเขาก็มานั่งเสียใจว่าเขามีเหตุผลอย่างนี้ทำไมคนมองเขาไปอีกอย่างจะแก้ยังไง
เราก็ต้องบอกให้เขารู้ว่านี่เขากำลังทำการเบียดเบียนตัวเองอย่างน่ากลัว ก็แนะนำให้เขารู้ถ้าเขาจะยอมรับแต่คนโดยมากไม่ค่อยยอมรับไม่ค่อยยอมรับเพราะอะไรล่ะเพราะว่าหลงว่าฉันทำถูกฉันทำดีแต่คนอื่นไม่รู้คนอื่นไม่เข้าใจแท้ที่จริงบางทีไอ้การที่เราว่าเราทำถูกทำดีเรายังเป็นปุถุชนอยู่ใช่ไหมคะเมื่อเป็นปุถุชนเนี่ยมันก็มีโอกาสหลงโอกาสพลาดได้ไอ้ที่เราเราถูกเราดีมันอาจจะถูกดีตามมาตรฐานของเราแต่ว่าในสายตาของอื่นๆอีกหลายหลายคนก็อาจจะเห็นเป็นอย่างอื่นก็ได้ถ้าเราตัดความว่าฉันทำดีฉันทำถูกออกซะเท่านั้นใจก็กว้างขึ้น พร้อมที่จะรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าคำแนะนำที่จะเกิดประโยชน์ต่อไป นี่ทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ย ถ้าใจกว้างขึ้นก็เพราะว่าลดความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองความทุกข์จะลดลงก็เพราะเหตุว่าอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในอัตตานั้นจางลง แล้วก็จะสามารถเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าที่แท้จริงได้ เพราะรู้เรื่องของความทุกข์แล้วก็สามารถดับความทุกข์จะได้ชีวิตนั้นก็จะมีแต่ความเป็นชีวิตเย็นมีชีวิตเย็นอยู่โดยตลอด